มาแบบวัยรุ่น เพราะว่าวันนี้เป็นรถวัยรุ่นนะคะกับ Civic FK ค่ะโหปกติแล้ว Civic เนี่ยจะมาเป็น 4 ประตูนะคะ แต่คันนี้เนี่ยมาเป็นแฮชแบ็กเลย 5 ประตู K คันนี้ที่ต้องบอกเลยว่ามันใหม่มากๆใหม่แค่ 18,000 โลเท่านั้นเรียกได้ว่าไมล์น้อยที่สุดเลย ในตลาดตอนนี้ที่มีนะคะ สีเนี่ยไม่เคยทำสีเลยสักชิ้นเป็นสีจากโรงงานเลย ด้านหลังเนี่ยโหโดดเด่นด้วยสปอยเลอร์นะคะ มีสปอยเลอร์ทั้ง 2 อันเลย 2 ชิ้น ปี 2019 โอ้โห ใหม่มาก รถปีเดียวเอง ข้างหน้าเนี่ยก็จะเห็นเป็นไฟ LED นะคะ อันนี้เป็น Full LED เลย สวยงามมากกับกระจังหน้า พร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะคะ มาดูข้างในกันดีกว่าค่ะ นี่เรามาดูเลยว่าใหม่ขนาดไหน ใหม่ที่ 18,000 โลเท่านั้นเอง ดูสภาพสิคะ มันสวยกริบมากๆ เบาะนะคะ เหมือนกับยังไม่มีใครใช้ เหมือนกับออกใหม่ป้ายแดงเลย เบาะที่นั่งข้างหน้านะคะ คนขับและก็ด้านนั่งหน้าเนี่ยจะเป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้าด้วย เกียร์เนี่ยเป็นแบบ CVT 7 Speed นะคะ แล้วก็มี Paddle Shift ด้วย และเครื่องยนต์คันนี้นะ เครื่องยนต์ 1,500 แบบ turbo นะคะ เขาบอกกันว่าเวลาอัตราเร่งเนี่ย เวลาเร่งนี่โอ้โหแรงถึงใจในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็ใหม่มากๆอะค่ะ คือชมพูมองด้วยตานี้ก็คือว่าไม่มีร่องรอยเลยอะคือเจ้าของเดิมดูแลรักษามาดีมาก ชมพูจะบอกที่หนึ่งคันนี้ลูกค้าไป turn กับ BM ป้ายแดงโหใส่ของได้เพียบเลยนะคะ
นอนได้ค่ะ
นอนได้ด้วย <laughs> ก็คือดอกเบี้ยไม่แพงเลย 2.79 เท่านั้นเองนะคะ วารันตีศูนย์เนี่ยถึงปี 65 เลยก็คืออีก 2 ปีเลยนะคะ ห้องเครื่องเนี่ยของตัวนี้นะคะ จะเห็นสัญลักษณ์ Honda Earth Dream Technology นะคะ VTEC Turbo โครงสร้างตัวถังนี่เดิมๆ ประวัติการเข้าศูนย์เนี่ยเขาก็เพิ่งเข้าศูนย์ Honda เพิ่งเช็คระยะมาเองนะคะ เมื่อ 15,000 เท่านั้นเอง รถที่ไมล์น้อยมากๆ แล้วก็ใหม่มากๆค่ะ ไมล์แค่ 18,000 โลเท่านั้นเอง